เคยเห็นม้าแข่งในสนามไหม เคยเห็นไหมตามทีวีเคยเห็นไหม สังเกตไหมม้าแข่งมันจะปิดตา มันจะมีที่ปิดตา รู้ไหมว่าทำไมเขาต้องปิดตา เพราะลดการสนไม่ให้ม้าไปสนใจเบี้ยใบ้รายทางให้มันโฟกัสไปที่เส้นชัย เราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันค่ะ หนึ่งโฟกัสตัวเองเมื่อกี้อันแรกคือไป ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะเป็นอะไรสองปรับสิ่งแวดล้อมของเราให้มันดี ให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพด้วยการเลือกคบเพื่อนแล้วก็หาแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้เรา แล้วข้อสามโฟกัส เคยเห็นม้าแข่งในสนามไหม เคยเห็นไหมตามทีวีเคยเห็นไหม สังเกตไหมม้าแข่งมันจะปิดตา มันจะมีที่ปิดตา รู้ไหมว่าทำไมเขาต้องปิดตา
ไปเส้นชัย
เพราะลดการสนไม่ให้ม้าไปสนใจเบี้ยใบ้รายทางให้มันโฟกัสไปที่เส้นชัย เราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันค่ะ เวลาเราอยู่ในสนามชีวิตนี่นะ เราจะเจอคนเยอะมาก หลายแบบ จะมีทั้งคนดูถูก คนชื่นชม คนแซะ คนกระแนะกระแหน มีทุกรูปแบบ ไม่ต้องไปสนใจ ถามเราหมั่นทบทวนตัวเราเองว่าเราทำถูกต้องไหมอย่างนี้ถูกต้องไหมถูกต้องไหมหรือเราไปหาบัณฑิตที่เขา ใช้ได้นะ ลองปรึกษาเขาแล้วลองลองให้เขาลองคอมเมนต์ดูซิว่าไอ้อย่างเงี้ยถูกต้องไหมถูกต้องไหมเอาเท่านั้นพอ ยิ่งเราไปใส่ใจพวกเบี้ยบ้ายรายทางหมาเห่าข้างทางมากนะคะมันทอนกำลังของเรา เราจะวิ่งได้ไม่เต็มที่ วิ่งไปก็ตะเอา เอาหินไปปาหมาหยุดเอาหินไปปาหมาสักทีนึงอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอะ เราควรทำตัวเหมือนหมาแข่งแล้วเราโฟกัสไปเลยว่าเราจะเอาอะไรเป้าเราคืออะไรแล้วก็ลุย แล้วก็อีกข้อนึงของทฤษฎีม้าแข่งเนี่ยนะ อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเรา อย่าเอาความสำเร็จของเขา มากดดันเรา อย่าเอาความสำเร็จของเขามาเป็น pattern ที่เราจะต้องสำเร็จ ในรูปแบบแบบเนี้ย เพราะแต่ละคนมี pattern ในความสำเร็จไม่ไม่เหมือนกันเลย คนมันยังไม่เหมือนกันแล้วความสำเร็จมันจะเหมือนกันได้ยังไงแต่ภาพรวมของความสำเร็จก็คือการ achieve ในเป้าหมายที่เราจะเอานั่นคือความสำเร็จแล้วนะคะคุณวางเป้าหมายของคุณให้ชัดๆว่าคุณจะเอาอะไร วางชัดๆไปเลยเสร็จแล้วคุณ achieve ตามเป้าเป้าแรกๆไม่ต้องเป็นเป้าใหญ่แนะนำว่าเป็นเป้าที่คว้าได้เอื้อมได้ก่อน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเกิดกำลังใจ แล้วคุณจะรู้สึกอยากจะทำซ้ำ ความสำเร็จมันคว้าได้นี่หว่า มันคว้าได้แล้วเราอยากจะทำซ้ำแล้วเราก็ค่อยขยับเลเวลของความสำเร็จนั้นน่ะให้มันยากขึ้นท้าทายขึ้นอะไรก็ว่ากันไป สองเรื่องชาวบ้านอะลดลด ใครจะคบใครใครจะเลิกใครใครจะรักใครไม่รักใครปล่อยเลย ใครจะออกรถใหม่ใครจะคือปล่อยเลย เราก็โฟกัสว่าเราจะเอาอะไรเท่านั้นพอละแล้วก็อยู่ในลู่ของเราพอละ